เมืองนภาแตกพ่ายเขตแกะน้อย ประตู บี ถูกทำลายแล้ว พวก monster มารวมตัวกันที่ประตู เอ มากขึ้นนั่นไงตรงนั้นเพนกวินน้อยแช่แข็งพวกมันเลย
โอเคครับคุณลุงจัดไปหมัดน้ำแข็งยักษ์
หมัดพยัคฆ์คำรามอย่างกับปืนลูกซองน้ำแข็งสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแล้วล่ะอืมดีใจจริงๆที่เธออยู่ที่นี่สุดท้ายแล้วเธอก็งัดวิชานั้นออกมาจนป่านนี้เส้นลมปราณของเธอคงแหลกไปหมดแล้วมั้งอืมเธอนี่นะทำไมทำอะไรบ้าบิ่นแบบนี้เพื่อปกป้องพลเรือนถึงกับเอาอนาคตตัวเองมาเสี่ยงเลยเหรอเอาเถอะน่ายังไงก็ย้อนกลับไปไม่ได้แล้วอย่าพูดถึงอีกเลยขอพูดอีกทีเถอะว่าเธอนี่มันโง่จริงๆเลยเฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ยนี่นะจะเอาเหรอจะเอาเหรอ
กูเป็นหมาแต่กูโดนกัดหัว
ก็มาดิครับ
นี่กูเป็นหมาไม่ใช่เหรอ
อย่าไปยอมมัน
ช่วยด้วยกว่ามึงจะช่วยกูตายก่อนนะดิ
ใช่พวกเขาจริงๆด้วยไม่เจอกันนานพวกเขาเก่งขึ้นขนาดนี้เลยเหรอเออนั่นครูเหลียวเสี่ยวหยานเขากำลังทำอะไรน่ะ
บักบักห้อง
ฮะโดนเฮียอะไรฝากวะครูอ่าไม่รู้แหละคลั่งตามมันก่อน
ทำไมมันแห่กันเข้ามาไม่จบสิ้นเลยสักทีวะเนี่ย
กูจะแดกพวกมึงให้หมดเลย
แต่ดูเหมือนว่ามันจะเริ่มคลั่งขึ้นเรื่อยๆแล้วล่ะครับ
มีบางอย่างผิดปกติเหมือนมีบางสิ่งคอยบงการอยู่เบื้องหลัง ด้านหลังควันนั่นมีบางสิ่งซ่อนอยู่ระดับพลังวิญญาณสูงมากทุกคนระวังตัวด้วยสิงห์ราชสีห์ monster rank A ตรวจพบ monster ระดับ rank A หวังเมิงเมิงซิงโยโย มันเล็งพวกนายอยู่รีบวิ่งหนีออกมาเร็ว
Crystal Shield
เฮ้ยจะลิงหรือสิงโตเอาให้แน่สักอย่างสิ
อ่าอ่า
เอ้ย
อ่า
เกิดอะไรขึ้นข้างหน้านั่นน่ะ
ดูเหมือนว่าจะมี monster ที่แข็งแกร่งปรากฏตัวขึ้นมาครับหัวหน้า
เออเออขอใส่หมวกก่อนเดี๋ยวล้มไม่เท่
โอ้ย
ทั้งหวังเมิงเมิงและซิงโยโยบาดเจ็บสาหัสเลยด้วยดูเหมือนจะมี monster ปรากฏตัวที่ประตู A
เฮ้ monster rank A อย่างนั้นเหรอแล้วทำไมมาถึงมาปรากฏตัวที่นี่ได้อ่ะ
แย่แล้วสิเสียงคำรามของมันทำให้ monster ตัวอื่นเริ่มคลุ้มคลั่ง ดูท่าจะไม่ดีแล้วต้องรีบกำจัดมันให้ได้
เฮ้ย เบ่งพลังให้เหมือนเบ่งขี้ เอาไปกินซะไอ้เสือฮัจ้า กูเป็นสิงโตโว้ยเสือพ่อมึงดิเฮ้ย
สนามแรงโน้มถ่วงสสารมืด
สว่านพิฆาตทะลวงข้ามศตวรรษ
อะอะไรกันนี่พ่อถึงกับสลบไปเลยเหรอเนี่ย monster rank A แข็งแกร่งขนาดนี้เชียว monster rank A น่ะระดับพลังเทียบเท่าขั้นแก่นมหาธาตุเลยนะเดี๋ยวฉันยิงคุ้มกันให้เองรีบพาหมาเฉินยี่หนีออกมาซะ
เอออ้า
กงลี่
เรียกชื่อเพื่อนทำไมมันเป็นลางไม่รู้เหรอนี่แน่ตามไปอยู่กับเพื่อนแล้วกัน
ว้าย
อ่าไม่น่าปากหมาเลยกู
พี่เจยว้าย
ไม่ไหวแล้วครับ
โอ้ ปิวแล้วปิวอีก monster rank A ปรากฏตัวขึ้นที่สนามรบและทลายแนวป้องกันจนราบคาบในทันทีพวกหน่วยรักษาความปลอดภัยทยอยล้มลงไปทีละคนแล้วครับหัวหน้าช่วยผมด้วย monster เริ่มไหลทะลักเข้ามาเรื่อยๆแล้วผ่านแนวป้องกันที่พังทลายเข้ามาในกำแพง
อ้า
นี่นี่คือจุดจบอย่างนั้นเหรอ ในชีวิตนี้ฉันไม่เคยรู้สึกเสียใจเลยที่ได้เข้าร่วมกองทหารสีชาติถึงจะไม่สามารถทำความฝันของพวกเราให้สำเร็จได้ก็เถอะ ฉันจะยืนหยัดจนนาทีสุดท้ายเอง ไอ้เฮงซวยเอ้ยถ้าแกยังยืนดูเฉยๆแล้วก็ฉันจะกระทืบยายเปียกโลลี่หัวขาวนี่ให้แบนติดพื้นไปเลย
อย่านะคะ
ได้เวลาสวดส่งวิญญาณไปสู่นภาอะไร
หัวหน้าของพวกแกนี่โง่เง่าจริงๆถ้าแกพูดแบบนั้นฉันเองก็ไม่มีทางเลือกนะสิก็ถูกขู่ให้ออกมานี่เนอะเอาเถอะตามจริงแล้วฉันก็อยากจะแก้แค้นไอ้หน้าขนนี่เหมือนกันแกเองสินะที่ทำลายเขตแกะน้อยของฉันได้เวลาชดใช้แล้วจะเล่นก็เล่นให้มันถูกรุ่นหน่อย ไอ้ลิงกังสารเลว